คุยเรื่องอะไรวะ
โอ้ย
ไงพี่บุญเรืองผมเจอมาละ
ก็กูเห็นไม่ใส่ทรงใส่สูทไงกูก็แค่จะเผลอตัวไปหน่อยเพื่อน
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อย
712ครับ
ไอ้มัด มึงคืน20,000มึงโอเคไหม
อยากได้30,000อะดิค่าคำขวัญด้วยอะ
ตอนแรกเราก็คุยกันแค่18,000ไม่ใช่เหรอก็20,000นี่ก็กำไร2,000แล้วไง
ไอ้ดีโอ้โหต้องมีค่าทำขวัญเปล่า
ใครอะใครอะเดี๋ยว
ดอมบี้ไงเราไปเปิดกาชาด้วยกันนะ
อ๋อ
สิบเขามาจอดอยู่หน้าโรงพยาบาล
ทำขวัญเนาะ
มีค่าทำขวัญให้น้องผมไหมครับ
20,000ไม่พอเนี่ย
ไอ้ยี่กูจะรั่วนะเว้ยคุยรู้จักกันแต่แบบ มาบิดกันไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่รู้กูเสียบามากูแบบหน้ามืดไงกูเสียบามา
พี่ไปเจอมันพี่ไปหามันอยู่ตรงโต๊ะบาคาร่าไม่รู้มันแพงเท่าไหร่แล้วมันก็ขับรถลิ่มของมันน่ะ
ไม่มีอะไรกูมีรถเต่าคันเดียวอ่ะ
มึงก็ถามก็ดีรถเต่าแลกได้ไหม
ไม่เอารถเต่า รถเต่ามันแรง ไอ้สายฟ้าที่นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
ไอ้สายฟ้ามายังเนี่ย
พี่รอเก็บปืนดิพี่รอเก็บปืนก่อน
นี่เหรอไอ้หัวเขียวนี่เหรอ
จ่ายตังค์ให้พี่หน่อย
ไอ้สายฟ้า
เขามาโชว์ตังค์พี่ไปบิดตังค์เขา
ไม่เกี่ยวนะ
พี่ชายมึงเพิ่งคุยกับกูไปว่ามึงจะมาแต่ แก๊งมึงมาบิดของแล้วมึงบ้าปะเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่จ่ายตังค์ให้พี่หน่อยพี่ไม่มีตังค์
จ่ายตังค์อะไรกูก็ไม่มี
ออกแล้ว
พี่
ได้ไง
พี่ครับพี่จ่ายตังค์ให้หน่อยครับ20,000ครับ
ไม่แล้วไป
น้องขี้พี่เช็ดเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยกูไม่รู้มันมีแก๊งเนี่ยกูบิดไอเนี่ยไอใส่แว่นเนี่ยไอติงตองเนี่ย
มึงไปบิดเขาทำไม
โทษทีครับพี่โทษทีครับ
มึงไปด่าเขาเดี๋ยวเงินก็เพิ่มหรอก
ไอ้มันด่ามึงอ่ะมึงพอใจปะเนี่ย
พอใจดิ
ไอบอลมึงเอาสวิตช์เบสมาด้วยไหม
เดี๋ยวเอามาหายไปแล้ว
ที่นี่ไม่มีจ่ายแล้วช่วยมึงได้สัตว์
เอาไงผมไม่มีตังค์ถ้าผมไม่มีตังค์แต่20,000ครับพี่เอครับเรื่องจบ
ไม่กูถามราคาเป็นไงแต่กูยังไม่มีเงิน
เลขอะไรครับเลขอะไร
นี่ไงพี่ชายผมช่วยเสมอแค่นั้นแหละ
30,000นะครับ
20,000ได้ไหม
ครับมันสองราคาของแบบ18,000เขาเอา20,000มันก็
ผมเพิ่งมาวันแรกเลย
40,000เลยแล้วครับ
โอ้
ค่าทำขวัญผม
โอ้ทำขวัญ
ไปก่อนแล้วกัน
ไม่สรุปเราโดนบิดไปทั้งหมดอะเก็บเงินประมาณเท่าไหร่อะครับ ที่โดนไป
20,000ครับ เมื่อกี้ด่าผมได้ไงผมขอ40,000เลย
โอ้โห ลดหน่อยได้ไหมครับสัก3ได้ไหมครับ
20,000ก็พอแล้วมั้งครับ
ผมขอ4ครับ
เอ้ย
ไม่เกี่ยวนะ
แค่
ไม่มีครับ
20,000 กันเองไหม
ผมเพิ่งเข้ามากันไม่มีตังค์เลย
ไก่เกลี่ยได้ไหมครับสัก30,000อะไรเงี้ยพอดีว่าพวกผมก็เพิ่งไปตีตู้มา
ผมเพิ่งมาวันนี้เลยครับเงินหมดเลยเพิ่งไปตีตู้เสร็จ
ขี้เกียจแล้วเสื้อดำหมด
เยอะนะครับผม30,000
ผม เพิ่งมาวันนี้เลยอะครับ
เออว่า
ใช่ครับพวกผมเพิ่งมา
เดี๋ยว เข้าโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าตกรถตายครับ
ถือว่าหยวนๆกันหน่อยครับพอดีว่าลูกพี่ผม
เอ้ยเราเกมนี้
ร้อนเงินเหมือนกันช่วงนี้มันอาจจะทำอะไรที่ไม่คิดไปครับ
มันเงินมันต้องใช้ทุกคนนะครับงั้นรวมๆกันมาได้ไหมให้ผม
เอางี้ใส่เดี่ยวกับผมอะถ้าแพ้เอาไป40,000ถ้าเขาแพ้
โอ้บอล
ขอจ่าย 20,000ได้ไหม
บอลบอลบอลพูดเกินไปบอลบางที
กูไม่จ่ายเลย
หมัดต่อหมัดเนี้ย
ไปครับ
หมัดนะครับเดี่ยวหมัดอะ
ไหว
ได้แล้วได้แล้วซื้อแล้วซื้อแล้วครับซื้อแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณครับไม่เป็นไรผม
บอลถ้าสมมติว่ามึงท้ามาต่อยอย่างนี้ถ้ามึงแพ้มึงเสียมา50,000นะ
อุ้ย
พี่เอไว้ใจตัวผมไหมพี่จริง
ไม่ใช่เงินกูเงินบอส
ในรถ
พี่บอสไว้ใจตัวผมไหมเดี๋ยวคืน
50,000 50,000ตีตู้ได้เลยนะน้อง
มึงเป็นใครวะ
มึงตีตู้เลยนะ
เอาดิผมไหวแค่นั้นแหละ
ฟ้ามานี่ดิ
ผมเองไหม
แล้วถ้าลงถ้าเราโดนอุ้ม
แป๊บนึงบอลแป๊บนึงบอลประชุมแป๊บ
มึงจะอุ้มอะไรกูไม่มีที่อะไรให้หายเนี่ยไอเบล
อยากจะอุ้มมือ
นี่พี่เบลเดี๋ยวให้อันนี้ต่อยหัวชมพู
ครับผม
จะให้ไอ้รถต่อยพี่
ถ้ามันบิดเอาไง
เอ้ยเขาจะเปิด
ไม่ได้
เขาไม่บิด
ไม่มันไม่มีตังจ่ายอยู่แล้วมันไงมันก็จะบิดอยู่แล้วเนี่ยก็มันถึงบอกไงถ้าว่ามันต่อยไง
เอาก่อนเลย
เปิดเลยเปิดเลย
มันบิดแน่
พี่ไทย
บิดเลยพี่
พี่รับทำผม
ไม่ได้เรียกครับไม่ได้เรียกพอดีเจอ
หนึ่งหนึ่งก่อน
กูว่าไม่คุยแล้วมั้งอย่างเงี้ยดูทรงก็ไม่คุยแล้วมั้งไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงก็ชื่อมันดีไอ้เหี้ยกูว่าไม่คุยละ
เอ้ยอะไรอะไรอะไรยังไม่ลืมไปอยู่ในโซนโรงพยาบาล
โซนโรงพยาบาล
ต่อยไม่ได้ต่อยไม่ได้ต่อยไม่ได้
เคโรงพยาบาลครับเคโรงพยาบาลครับ
เออทำอะไรไม่ได้
มึงมีเรื่องแล้วมึงไปเลยอย่ามายุ่งกับกู
อะไรยังไม่มียังไม่รู้ ยังไม่ได้ขึ้นแก๊ง
ลงไปเลย
ยิงมันดิ
ลงไปเลยโหลลงมึงลงไปเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ไอ้จอให้เขาเคลียร์กันไอ้จอ
อะไรนะพี่
ไม่มึงบอกให้เพื่อนมึงลงมาขนาดเขายิงกันนะมึง
ลงไปลงไปโล้น
เฮ้ยวีลิสนี่กูเองนี่กูเอง
ลงไปชีวิตใครชีวิต
คนที่เคยอยู่แก๊งเดียวกันหรอ บ้าปะเนี่ย
แล้วมึงคิดยังไงมาคุยกันในเขตเอาอย่าเรียกรถครับ มันแล้วมึงคุยกันเองเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้
ฮัลโหลไม่ของอะไม่ได้คืนเหรอผมไม่ได้ของนะของคุณอะ
ผมไม่ได้คืนอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เข้าอ่ะเดี๋ยว
มันไม่เกี่ยวดิอันนี้เราคุยกันในเรื่องนี้ดิเราไม่ได้คุยกันเรื่องอย่างอื่นดิ
ไอ้เหี้ยเกือบหลอกแล้วมึง
นายบอก rollback มันตัดนะ
ราคาแค่20,000
ไม่ผมเพิ่งเจอน้องมันที่โรงพยาบาลนะแต่ผมยังไม่สนิทมากยังไม่รู้จักด้วย
ไอ้นั่นใครอ่ะไอ้หัวแดง
ไม่รู้กูเจอมันโรงพยาบาลมันเรียกกูพี่ใหญ่เลย
เดี๋ยว
เขามาเป็นสิมันเรียกกูพี่
นี่ใครก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่คุยกับมันแล้ว
คดีแล้วอ่ะพี่
ไอ้โจมึงรู้จักมันปะไหนหัวแดงอ่ะ
ไม่รู้
ใครวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูมาเจอมันโรงพยาบาล
ไม่ได้นะเราไม่ใช่ดับเบิลเฮด
มีอะไร
ไม่รู้
เข้ามาฉันก็เจออะไรเนี่ย
เหี้ยก็ตึงเลยว่ะ มาด้วยกันแท้ๆเหี้ยไม่รู้จักกันเฉย
นี่ไม่มีให้อ่ะมึงก็มา
เดี๋ยวแค่เราใส่สีดำเหมือนกันหมดอ่ะ
ไม่ต้องรุมมันต่อยคนเดียว
บัตรรุ่น จริงจริงจริงเนี่ย
สรุปไอ้นั่นใส่เกาะ ต่อยไป ต่อยไปเถอะ
ใครเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ยชุดเดียวกันด้วย
เฮ้ย
กลัวเกาะอ้าวเรียบร้อย เหี้ยแก๊งโคตรเยอะเลย กี่คนวะเนี่ย
ระวังตำรวจนะครับ
ไอ้จบตรงนี้ระวังตำรวจนะเว้ย
จบไม่
ไอ้โจมึงไม่ช่วยอะไรกูเลยเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนมึงไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยเคยเล่นมือเดียวกันแท้ๆไปกระทืบกูเมื่อกี้แม่งล้อมรถใหญ่เลย
หมดแล้วใช่ไหมกูจะพามึงไปศึกษางานต่อแล้วนะ
ยังไม่หมดหรอก
เหี้ยไอดีปั๊มเหรอวะรวยจัด
สวัสดีครับพี่เรือง
สวัสดีครับ แล้วไงต่อเนี่ย อันนี้จบแล้วเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้ครับ ถ้าเขาไม่จ่ายน่าจะเขาน่าจะไม่จบ
ผมได้ยินมันพูดมาบอกว่าตอนที่มันบิดอ่ะมันบอกว่าฝั่งเราบอกไม่มีแก๊ง
มาวันแรกครับก็เอาเลย
มันบอกว่าเมื่อกี้เราถามมันถามว่าตอนที่กูบิดมันบอกว่ามันไม่มีแก๊งแล้วทีนี้มันมีแก๊งได้ไงวะเมื่อกี้ผมได้ยินมันคุยอ่ะ ไอ้แล้วฝั่งเราไปบอกมันก่อนหรือเปล่าว่าไม่มีแก๊งอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ฮะ
ไม่ใช่ผมบอก
สวัสดีครับพี่เรือง
สวัสดีครับ
มีบัตรแก๊งหรือเปล่า
เอ้ยพี่รถไม่มีเงินสดอ่ะไม่มีเงินสดแล้วจะไปนอนเตียงอ่ะ มันฉีดยาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่คนที่ไปบอกว่ามีบัตรแก๊ง
ไม่มี
มันไม่มีแก๊งแล้วมันมีแก๊งได้ไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวถามมันก็ได้ครับว่า
479พี่479
คือต้องไม่มีแก๊งใช่ไหมถึงจะไม่กลัว
ใช่มันถ้ามันพูดแบบนี้มันก็คงแบบว่ามันคิดว่าเราไม่มีแก๊งไงมันเลยบิดไง
แต่มันก็ไม่ควรบิดหรอก
เดี๋ยวผมคุยให้นะคุยให้นะ คือมันต้องมีแก๊งก่อนเหรอมันถึงจะกลัว
กูว่าไม่น่ารอดเนี่ยไม่น่าถึงเราว่ะ เด็กชิบหายพวกนี้
ถึงไหน
เรื่องสวัสดีครับ
บอลโดนไป
สวัสดีครับ
เขามีอะไรกัน
ไม่
20,000พี่แต่เมื่อกี้น้องมันขอ
เรื่องเขามีอะไรกัน
ไม่รู้อ่ะ
40,000ได้ไหมจบเลย
ยังมีเทคสองอีกเหรอ
ใช่เดี๋ยวบางบอลต่อยใหม่
ต่อยไปก็เท่าเดิมไอ้เหี้ยไงก็ต้องจ่ายกูอยู่ดี แต่ที่มันขอต่อยเนี่ยคือมันบอกว่ามันจะยอมเสีย50,000ถ้ามันแพ้ แทนที่ตั้งสัก40,000ก็ได้จบแล้ว แต่ผมไม่เข้าใจจะบิดเพื่ออะไรวะ
เรื่องของเรื่องมันเห็นมันบอกว่ามันไปปล้นมันเห็นบอกมันไม่มีแก๊งแต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นใช่ปะ
ผมขึ้นแล้วพี่เนี่ยที่ผมเดินกันอยู่เนี่ยผมเป็นแก๊งหมดเลยเนี่ย
เขาไม่ใส่สูทหรอแต่ไม่ได้ใส่สูทใช่ปะ
ใส่สูทเลย
แต่เห็นบางบอลบอกว่าคนนู้นเขาบอกว่าไม่มีแก๊งอ่ะ
เชื่อครับ อย่าเชื่อคนง่ายดิ
ผมถามเลยครับ ถ้าไม่มีแก๊งคือไม่กลัวใช่ปะ
นี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีแก๊งเราก็ไปไล่บิดคนอื่นทั่วเลยดิถูกปะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิ
นี่ผมขอเคลียร์แทนน้องผมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอราคาทุนได้ไหมอ่ะ
ผมให้ได้เต็มที่4เหมือนที่พี่ตอดคุยเมื่อกี้
นั่นแหละเขาซีไปเลย
สองได้ไหมพี่ตอนผมไม่ค่อยมีตังค์แล้วพี่
ไม่คืนนี้ผมไม่ได้ผิดอะไรเลยนะผมบอกเลยว่า
เพื่อตีตู้ไปพี่
ผมแค่งงว่าไอ้เหี้ยเพิ่งมาแต่ทำไมถึงแบบมานั่งบิดคนอื่นเอาผมถามจริงถ้าเป็นแบบแก๊งไม่คนไม่รู้จักอย่างเงี้ย มันจะเป็นไง ที่นี่มันไม่เหมือนที่นู่นนะ ผมโดนมาแล้วด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
สายฟ้ามีถึงก่อนไหม
ฮัลโหลอะไรนะ
ไอ้สายฟ้ามีถึงก่อนไหม ฮัลโหล
พี่ตอสแล้วผมถามจริงถ้าพี่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะพี่จะถึงดูไว้เหรอ
ไม่พี่ก็ไม่รู้พี่เพิ่งเข้ามาพี่เพิ่งเข้ามาเจอมา
ผมก็ยังไม่เคยรู้เลยเนี่ย
พี่ก็ต้องคอยเตือนมันด้วยพี่อยู่นู่นพี่ก็คอยเตือนมันแล้วมันก็ยังไม่ฟังพี่เลยถ้าที่นี่มันหนักกว่าที่นู่นอีกนะพี่
ได้แบบไอเบลมาคุยกูหน่อยเบลไอเบลมาคุยกูตัวมา
เดี๋ยวแป๊บ ให้น้องคุย โทษแทนน้องนะครับ
เออเอาดิ เธออยากกิน มาม่า
มึงยิงล้อเฮียโจดิไอสัตว์รำคาญขับจังเลย เรื่อง ให้ไปนัดนึง
ไม่เอาไม่เอา
เอวล้อหน้า
อย่าไปยิงเปลือง
โทษครับโทษครับโทษครับ
พี่
ล้อเดียว
สายฟ้าน้อง
คือมึงยิงกูไม่เปลืองถูกไหม
เอฟถอดเท้าดิ
ว่าไง
ขอโทษพี่
ผมเข้าใจเว้ยที่นี่มัน
ยิง
มันสังคมมันก็บีบจริงอ่ะแต่ จริงคนอื่นไม่น่าจะได้คุยอย่างนี้นะพี่น่าจะโดนแทง
บอกให้มันขับรถแอคไปเถอะพี่
สายฟ้ามีก่อนไหม มีถึงไหม
พี่บอลอยู่ไหนพี่บอลอยู่ไหน
มันกำลังออกมามั้งเดี๋ยวมันออกมาแป๊บนึงไม่ถึง3 นาที
เดี๋ยวรอให้พี่บอลมาคุยดีกว่า
เมื่อกี้บอยคุยเองนะถ้าสมมติตายเสีย50,000นะ
เพราะว่าพี่บอลคนบิดไง
อันนี้
พี่ไม่ต้องรับหน้าแทนหรอกให้พี่บอลมาคุยให้พี่บอลมาคุย
ไปข้างในปะเป็น <coughs> เดี๋ยวรถมันนี่มันนี่
เออเฮียเขาตึงอ่ะเขาตึง
ว่า
มึงว่าจบไงวะ
ไม่รู้
กูไม่ยุนะเว้ยเบล แต่เพชรมึงอ่ะหาได้มันด้วยน้ำพักน้ำแรงแก๊งมึงนะเว้ย
ผมเอาอยู่แล้วพี่
เออสู้ๆเว้ยน้องแต่แล้วแต่ละกัน
มา
สายฟ้าคุยกับบอลไป
อ่ะ ก็เดี๋ยวกูต่อยเอง
พี่คุยให้ได้40,000นะบอล
เอาละ
แต่ถ้าต่อยแพ้50,000ใช่ป่ะตอนที่คุยไว้แต่ถ้าแพ้รอบนี้ก็100,000
ฮะ ไม่ตอนแรกยังไม่เติมเลือดตอนแรกโดนลุม
เอาตอนแรกไม่บอก
เดียวดิ
ต่อยเลยไม่ใช่เหรอ
ขอแบบเดียวดิ อันนั้นโดนลุม 3-4 คนน่ะตั้งหลายหมัดอ่ะ เบลมึงกลัวแพ้อ่ะกูไม่ได้เก่งเหี้ยเลย
โอ้มึงพูดอย่างนี้กูเลยเหรอบอล
เออมึงกลัวน้องมึงแพ้มันไม่แพ้หรอกกูต่อยอยากวัดใจไปงั้นแหละ50,000กับ50,000
ไอ้เหี้ยมึงดูมันพูดกับกูดิ
พูดอะไรกับมึง
อันนี้คำพูดคนรู้จักกันจริงปะเนี่ยถามจริงเถอะ
อยากเอาคนรู้จักให้พูดอย่างนี้มึงให้พูดครับกับมึงได้ไง
ไอ้เหี้ยมึงบอกว่ามึงกลัวแพ้เหรอ
กูบอกว่าน้อง
อันนี้มึงบิดแก๊งกูเนี่ย
ก็น้องมึงบอกน้องมึงไม่มีแก๊งมันบอกมันไม่มีแก๊ง
มึงก็เชื่อคนง่ายเนาะมึงก็รู้ว่าที่นี่เป็นยังไง
เออมันบอกมันไม่มีแก๊งกูก็เอาเดี๋ยวรออะไรอ่ะมันโกหกกูเนาะ
พี่บอลที่นี่เดือดเถื่อนกว่านะเว้ยบอกก่อน
กูรู้มันบอกมันไม่มีแก๊งอ่ะกูไม่ได้ขึ้นแก๊ง
กูถามจริงๆถ้าสมมติว่า กูไม่ใช่คนรู้จักมึงอะป่านนี้พวกมึงโดนแทงปล้นทีละคนแล้วนะที่เนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยพวกนั้นไม่อยู่ในแก๊งกูเลยมึงไปปล้นเขามึงก็มั่วซั่วเลย
แต่มึงคุยกันนะเมื่อกี้
ก็แค่คุยกันเฉยไง
ยังบ้ากับหัวเขียวนี่สองคนใช่ปะ
หัวเขียวไหนอะหัวเขียวไม่อยู่นะตรงนี้หัวเขียวไปนู่นแล้วไอ้ตั้มอะ มันบอกกูว่ามันไม่มีแก๊ง ได้เหรอ
เฮ้ย ใช่ครับ แล้วก็มาไข่สองฟอง
ไม่ได้คิดว่าการที่ไม่มีแก๊งเราควรจะ
ซอสน้ำร้อน
อ้าวผมแค่เอามันมา20,000แต่ของมันไม่มีไงของมันไม่มีแล้วตอนนั้นมันแตกพอดี
มันอันนี้มึงก็ยังคิดไม่ได้เนาะคือรอบที่สองนี่กูจะให้มึงไปแก้มึงก็ไปเติมเลือดมามึงคิดว่า <laughs> นี่ประเทศ boxing เหรอ
สรุปมึงยังไงสรุปมึงไม่ให้กูแก้ว่ากันเถอะ
ไม่คือกูถามมึงเนี่ยมึงคิดว่าที่นี่เป็น boxing ไง มึงแบบมาถึงปุ๊บมึงไปบิดของเข้ามามึงไปบิดของเข้ามาปุ๊บมึงก็จะแบบต่อยไหม1-1เพื่อ
มึงอะไรเนี่ยมึงกลับเกาะกันเนี่ย
ไม่กูไม่ได้กลับเกาะคือมึงแพ้ไปแล้ว
อ่ะก็กูไม่คืนมึงก็มากูดิ ทางนั้นอ่ะ กูกลัวพวกมึงที่ไหนฮะกูคนเดียวเนี่ย มาดิ
มึงไปออกเซลก่อนไป
อ่ะก็มาดิ
มาไปออกเซลก่อนไป
มาดิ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 
เฮียมันโหดจังวะ
ก็มีกูเนี่ยไม่ได้หวัง
แต่ว่าไอเบลมันจะเอาอยู่แล้วเว้ย
ว่าเพิ่งมาเมื่อกี้
มึงไม่เอาเยอะมึงไม่ต้องเอาอ่ะกับกูเดี๋ยวกูต่อยพวกมึงทุกวันอ่ะเดี๋ยวมึงมา กูจะได้ลูก
ดีไว้เหี้ย
หนู
ไอ้ลองไปแทงมันดิ
พี่ล็อกพี่เบลให้ไปแทงพี่ ไปแทงเลยพี่ล็อก เตรียมแทงเลยพี่ ดูก่อนว่าใครจะชนะ
เฮ้ย เฮีย ง่ายจัดหอกเลยไม่ต้องต่อย20-40 หมัดอะ เฮียมันโหดร้ายจัด
ไม่น่าอยู่ยาวไอ้เหี้ย
เออ ชีวิตไม่ค่อยแขวนไว้บนเส้นได้เลยว่ะ
ว่าน่าจะโดนอีกนาน
น่าจะยาวอ่ะพี่
ขึ้นมา
ไม่รู้เรื่องเว้ยเฮีย
อย่างว่าอย่างนี้ต้องมีแชงคูนะพูดอยู่ตรงกลาง
น่าจะอุ้มเลยอ่ะ อุ้มห่อเล่นอ่ะ
พี่เตออกกันเลย
อุ้ย
ข้างหลังอะพี่อาร์มสองอะ
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้เหี้ย
อุ้ม
พี่เบลไปดิ
ห่อ
เฮ้ยรถอยู่ไหนอะรถพังอะ
รถผมยังรถเริ่มต้นแบบนี้
ห่อมันไม่ได้อะไรไงแต่ถามว่าได้เวลาไง อยู่ชั่วโมงกว่าถ้าห่อเสร็จอะ ต่อไปในเรื่อง
ไปดิ
รอช่างรอช่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันของจริงจ้า
อยู่ไม่ถึงเราไอ้เหี้ยแบบนี้แหละ
ไปหาเองไอ้สัตว์เลย ไอ้บอลไปบิดของเขา
ใช่เหรอ
แสน
ขายได้นะ
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะเนี่ยที่หัวเขาเนี่ยอยากรู้
ไอ้เผื่อใช้
นอนเตียงกันอะ
ว่า ไอ้บอลบิดของเขา
จะไหวเหรอวะ
ไม่ยอมคืนตังค์เขา บิดของเข้าไป เออใช่ ใช่
เรื่องนี้มันจะเข้าข่ายทำไหมเนี่ยวะ
ชนกระจอก
เลยก็ได้โฟเดนกลับมาเลยก็ได้ครับ
แป๊บนึง
ครับโฟเดนกลับมาเลยกลับมาเลย
ครับ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
แป๊บหนึ่งครับ ซ่อมคันไหนครับ
GTB ข้างหน้าครับควันขึ้นอ่ะ
อ๋อซ่อมครับหัวซ่อม
โอเคครับ
ครับ
หมอชื่อดื้อครับผม แต่ผมอยากเป็นเด็กดื้ออะไรผมต้องทำไงครับหมอ
ไอ้เหี้ยนี่โรคจิต
วางเลยค่ะวางเลยค่ะ
ฉีดอะไรเข็มนะหมอคนเนี้ย
หมอลงไหนครับ
ร้อน
หมอครับ
ครับสักครู่นะ
สักครู่ครับ โชคดีครับ
ครับ
โชคดีครับ
เดี๋ยวอยู่ป่าวะ
ครับหมอ
ที่มันเกิดขึ้นกับฉัน
เซล่า
และเธอ
ครับ ครับผม
ใช่เซล่าปะ
ไม่ใช่ครับดูนะดูดิครับง่ายๆสมอง
เซล่าปะ
เรียกอะไรครับ
3374ครับ BunReuang
โทรหากูไม่ใช่หรอ
เปล่า
อ้าว
ค่าจานหนึ่งดิ372
ไม่ได้เอามา
โอ้ย
อ้าวก็กูเห็นมึงเบอร์มึงโทรมาหากูโทรผิดเหรอ
โทรไปกันแหละ
ขอไปคุยกับผู้สูงอายุครับ โดนด่าแน่ ใครสภาวะ
ไปสภากันไปสภากันมันเอาศพไปบางวัวไปสภา
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้กูได้ยินมันคุยโทรศัพท์อยู่
แล้วมาไปสภาไหมวะพี่อ๋อทำร้ายคนในสภาใช่ปะ
น่าจะโดนนั้นด้วย ไม่ถ้าเกิดมันมีแค่มันขึ้นแก๊งแล้วเข้าใจปะถ้าไอ้บางบอลขึ้นแก๊งก็คือโดนทั้งแก๊งอะที่ต้องโดนตีอะที่อยู่ที่เสียไม่ได้อะ คือให้สภาไกลเกลี่ยไงว่าจะเอาเรื่องยังไง คงจะเอาเรื่องแหละ
เดี๋ยวขาซิ่งขาซิ่ง
สั่งแล้วปุ๊บปิ๊ก ตดชิบหาย
เสือกเสือกแล้วมาเสือก
สวัสดีครับผมมาเสือกครับ
คุยกันถึงไหนแล้ววะน้อง
กำลังเริ่มเลยพี่เรือง พี่เรืองพี่นิ่งไว้พี่
ครับสวัสดีครับ
เอ้ยว่าแต่พี่โทรหาพี่พี่อยากคาสายกับผมเหรอ
เปล่าแล้วพี่เซล่าแม่งไปยืนหาอะไรตรงนั้นวะ
ไม่รู้ว่าพี่
แฮปปี้ NTR ไปเลย
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
คุย
ไม่ต้องไปด้วย
ร้อน
5375พี่
ค่าเสียเวลาน้อง ที่ไปปล้นมันที่ไปบิดมันอะ10,000 30,000นี่น้อยมากเลยนะ
ต้องจ่ายคืน10 เท่า ไม่พี่อันนี้ผมไปพูดตามตรงนะ ไม่แป๊บนึง
ถ้าไปบิดแก๊งอื่นนี่เขาคูณ100นะบอกให้
ไม่แต่มึงอะฟังพวกกูก่อน
อย่ากระซิบดีเพื่อน
เบลเดี๋ยวจัดการให้ จัดการให้
จ่ายนี่คือจบใช่ไหมเบล
ใช่จบ
ตู้กับข้าวที่กดเงิน
มาครับ ฮัลโหล
สภา ข้าวไม่มีข้าวไหม ข้าวจาน
มีข้าวผัดเอาไหม
ข้าวผัดก็เอาครับ
เรียกอะไรครับ
เบลเรียกอะไร
เป็นไงบ้างอะพี่ต๊อด
1164
ขอบคุณครับ
รู้แล้ว
เอวาไป
โทษทีเพื่อนโทษที
เออเพื่อน โอเคครับสภาขอบคุณมากครับขอโทษที่รบกวนครับ
ขอโทษที่รบกวนครับสภาขอโทษนะครับ
ครับผมครับผมครับตอนที่รบกวนครับ
สรุปมึงเอาไงรถจบไง
เออดิบอลคุยกับสภาเรื่องขึ้นแก๊งดิ
ขอสเต็กจานครับ372
ไม่มีครับ
ขี้งกอ้าย
ไปดูคนหน้าตัว
ไอเรื่อง
พี่ทีเป็นไรไป
เบื้อง
ต้นไว้ก่อนพี่
พักผ่อน
ไม่พี่
มึงโทรมาแล้วมึงไม่พูดโทรมาไหมมีอะไรเปล่า
ผมพูดแล้ว
ไม่แล้วกูไม่ได้ยินส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ
อ๋อเปล่าพี่ไม่มีอะไร
อะไรวะเนี่ยแต่งตัวอะไรวะเนี่ยแก๊งอะไรมันคือ
ก็ผมถึงบอกไงเราต้องคัดคนก่อน
อยู่ที่เราแล้วว่าจะเอายังไง
มันปักหมุดจริง
ก็รู้แต่ดูแต่งตัวสิ
ซีดี
เดี๋ยวให้พี่หมูอธิบายให้ฟังก็ได้ ขอมากครับสภาขอโทษที่ทำ
ขามจะได้น่าเกรงขามทำตัวเป็นเด็กเอ๋อเลย
โอ้โหเสียโดเนทแรงนะ
นิดนึง
ปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ย แต่งตัวปัญญาอ่อนที่ไหน
อุ้ยเหี้ยโดนกินขนวะน่ะไอ้ฮารุไอ้รู้โดนเหรอ โอ้อ้วนคือใครวะ
น่าจะ NTR วะ
NTR เต็มเลยโอ้โหพวกโกเนี่ย เจนคอแนวเฮ้ยเหี้ยโดนติดเลย
เหรียญอะไรเงี้ย
โดน ตุนทอนเหรอวะ
เจน คอน
เจนไปตู้ไง นี่มันเล่นกันสุด จอห์นลิสออกออก
คือใครวะ
ไม่รู้อ่ะ NTR เหรอ ไม่คุ้นเลยวะขาหมู
NTR น่าพวก NTR
นี่
เหี้ยหือ
เหี้ยอื้อเลยรอบเนี้ย
เหี้ย
เจก NTR เต็มเลย ว่างนะพวกเราอะ
อะไรหายเอ่ย
บูปินมีดกับปืนครับ แต่ว่า
เข้าตอน
ไม่ เอาแค่บูปินก่อนแฮปปี้เดี๋ยวของหายเดี๋ยวให้นายกมาชด
เข้าตอน30ป่ะประมาณ3 นาทีได้ป่ะอีก3:30
3:30
ตาหลานขอโทษศัพท์
โง่
ขอโทรศัพท์หน่อยดิ
มีใครยังไม่ได้แจ้งเบอร์อีกไหมครับ
หมดแล้ว
บนไหนโอเค
ใครวะเนี่ย
1218
พี่
ใครอะ
เอวาบอกไหวครับ
โอ้โห
ได้ครับได้ครับได้ แฮปปี้จดแล้วใช่ไหม
เอ้ย21010เคลื่อนครับ
พี่มีปืนหายใช่ไหมคะ
ปืนกับมีดหายครับ
โอเค
แจ้งนายกให้หน่อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแฮปปี้นี่นะครับใคร ทำกับเอวาเสร็จแล้วเดินมาหาผม
พี่เท ไป
ต่อ
เออผม
กี่คนวะ
แฮปปี้
เยอะเก้าวะ
ใช่
ครับผม
อะไรหายครับ
นี่บัตรแก๊งนะครับ
ผมว่าผมจะไปแล้วพี่จะไม่ตื่นว่ะตอนเช้า
เออพักผ่อนพักผ่อน
โอ้ย เฮีย
ที่อะไรของมึงเนี่ย
แต่โอเวอร์ติดคุกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เกมเยอะ
เอาไปหนึ่ง
โดนไฟเลเบลไม่ไหวหรอก
ใช่เหรอไฟเลเบลเหรอ
อืม
เวอร์ไม่มีใครไฟเลเบลหรอกพี่เลิฟ
มันไฟเลเบลไปกันที่เลเบล
ใช่เหรอ
เออน้องกูบอก
เย้ทำสมอลแดแอแอนะพี่
แต่ก็ได้เยอะอยู่
จะชิมก่อน
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.